จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง
ก็อยากเป็นดอกสะใภ้นายก ก็อยากเป็นดอกสะใภ้นายก ข่อยสิอยากเป็นสะใภ้จกมกตลกตลกฮักคนตลกหลายๆตลกตลกฮักคนตลกหลายๆ
แกกลับมาทำไมวะ
ก็นายเป็นนายเก่าของผมเนี่ย ผมไม่รู้จะไปไหนแล้วครับนายยังไงก็ต้องกลับมาที่นี่
แล้วนายเองอะ
อืม
ไอเสียวันชัยเลยเนี่ย
เออ
โอ้เสียวันชัยตอนนี้มันหนีไปอยู่เขมรแล้วนาย ผมเพิ่งพ้นโทษออกมา ไม่รู้จะไปไหน
กูก็บอกเลยแล้ว ว่าไปทำงานกับไอ้เสี่ยวันชัยเนี่ยนะมันทั้งค้ายาทั้งค้าของเถื่อน แล้วเงินน่ะมันดีนะเว้ย แต่มันคุ้มกันหรือเปล่าวะติดคุก10 ปีเนี่ย
ไปไม่รอด
เออ
โถเสียครับ เสียเองก็รู้นะ ว่าถ้านางครูนั่นเนี่ยมันไม่ถึงฆาต ผมก็คงไม่ต้องออกไปจากเมืองนี้
อืม
เฮ้ยเฮ้ย เบาๆได้ไหมวะ เองกลับมาคราวนี้ ไม่ต้องเท้าความถึงเรื่องเก่าเลย ภัยมันจะมาถึงตัวรู้ไหม
โถ ภัยเพื่อที่ไหนนาย นี่มัน10 กว่าปีแล้ว
ดูมัน
มันไม่มีหรอกภัยอะนาย
ฮะ นี่ไง ภัยมานู่นแล้ว แล้วใครเชิญมาวะ
อ้าวผู้กองแหมสวัสดีครับ แหมมาเยี่ยมถึงที่นี่เลยนะ
ผมไม่ได้มาเยี่ยมหรอกครับ แค่มาตรวจความเรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่เจ๊มะลิมาอยู่ที่นี่เนี่ย ดูคึกครื้นขึ้นนะครับ
อ๋อ เออใช่ครับใช่
มีคนใหม่ๆเข้ามาทำงานในร้านของเสียหลายคนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้ แล้วนี่เสียไม่แนะนำบริการคนใหม่ของเสียให้ผมรู้จักหน่อยละครับ
อ๋อ <laughs> เออนี่ในเสือครับ ผู้ช่วยคนใหม่ของผมครับ
สวัสดีครับผู้กอง
สวัสดีนายเสือ หรือที่รู้จักกันในชื่อไอ้เสือบากใช่ไหม
นี่ผู้กองรู้จักผมด้วยเหรอครับ
ว่าสืบมาหมดแล้ววะ ลือเนี่ยเพิ่งออกจากคุกมาได้ไม่ถึงอาทิตย์ แต่ที่อ้วกำลังสืบอยู่เนี่ย มันอาจจะทำให้ลือเนี่ยกลับไปอยู่ในคุกได้อีกครั้งหนึ่ง
ผู้กอง ผมไม่ได้ทำผิดอะไร ผมเพิ่งพ้นโทษออกมานะผู้กอง
แล้วตอนที่ลือรีบเพ่นออกจากเมืองนี้ไปเนี่ย ลือก็น่าจะรู้ดีนี่ว่าลือเนี่ยก่อคดีอะไรไว้ คืนพรุ่งนี้เนี่ย เราคงจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ที่งานสุรสิทธิ์ ผมจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านให้ดีกว่านี้หน่อย คงจะได้เบาะแสอะไรดีๆขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ
เสีย ไปเอาเหล้ามาเพิ่มเลยไป
เฮ้ยน้อง มานี่เลยมานี่เลยเอาเหล้าไปอีก2 ขวดเนี่ย ไปเลยรีบไปเอามาเลยไป
ค่ะมาฟังเพลงต่อไปจากมะลิเลยค่ะ อยากมีผัวอยากมีผัวแล้วโอ้ยอยากมีผัว
คุณปรเมศคะ คุณปรเมศ คือ ฉันต้องใส่ชุดนี้จริงๆเหรอคะ
ใช่จ้ะ
โอ้ย ฉันใส่แล้วฉันต้องก้าวขาไม่ออกแน่ๆเลย
ทำไมล่ะคะคุณจันทร์
ก็ ฉันใส่แล้วฉันก็คงเหมือน
เหมือนอะไรคะ
อย่างที่ยายละสีบอกนะคะ ว่า คางคกขึ้นวอ
ก็อย่าไปฟังเขาสิคะคุณจันทร์น่ะสวยออกอย่างนี้นะ ถ้าอยู่ในชุดนี้นะคะป้าว่าต้องเหมือนเจ้าหญิงแน่ๆเลยเชียวค่ะ
เจ้าหญิง
ค่ะ
อย่างนั้นก็ยิ่งเหมือนที่อย่างที่ยายละสีบอกยายเลยค่ะ ว่าเป็นเจ้าหญิงสายฟ้าหน้าดำ
โอ้ย ไม่เหมือนหรอกค่ะ คุณเมธคะเดี๋ยวช่วยกล่อมหน่อยเถอะค่ะงั้นเดี๋ยวป้าขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะสวยค่ะชุดเนี้ย
เธอไปเชื่อเขาทำไมแล้ว พรุ่งนี้ป้าลำยอง แล้วก็ช่างแต่งหน้าช่างทำผมเนี่ย เขาจะทำให้เธอกลายเป็นเจ้าหญิง อย่างที่เธอจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยล่ะ
ฉันน่ะนะเป็นเจ้าหญิง อย่างกับลูกเป็ดขี้เหร่อะ
ลูกเป็ดขี้เหร่โตขึ้นมาแล้วเป็นอะไรอ่ะ
เป็นหงส์
เธอจะเป็นหงส์ที่สวยและก็สง่างามที่สุดเลยนะ พรุ่งนี้อย่าลืมทำหน้าที่ของ เจ้าภาพที่ดีนะ แล้วก็พรุ่งนี้ ฉันจะเป็นคู่เดทของเธอ
คู่เดท
ก็หมายถึงว่าพรุ่งนี้เราจะควงกันออกงาน เป็นคำสั่งของคุณปู่
แหมนี่คุณพูดซะโรแมนติกเชียวนะ ฉันรู้นะว่าคุณคอยไปคุมความประพฤติฉันต่างหากล่ะ
ไปดูที่กระจกไป พรุ่งนี้จะเป็นการออกงานครั้งแรกของเด็กสาว เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะเป็นการประกาศว่า เธอน่ะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่ใช่เด็กๆอีกต่อไป เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
โอ้โหหล่อเลยนะวันนี้
สวยขึ้นนะเราเนี่ย สวัสดีจ้า
สวัสดี โอ้โหแต่งตัวสุด
ไม่เจอตั้งนานน่ะสวัสดีนะครับ
สุดๆเลยนะวันนี้
เฮ้ย
แล้วเป็นไรวะ
เออ
จุกจิกจุกจิกอยู่นั่นน่ะ
มันคันเว้ย นี่ถ้ารู้ว่าแต่งตัวเต็มยศแบบนี้เนี่ยข้าไม่มาหรอกนะเว้ย แล้วสูทเองมันคันนักวะเนี่ย
ก็ของมันใหม่อ่ะยังไม่ได้ซักเลยเว้ย
หัวเราะย่อวะ
เออ
คันเว้ย
เฮ้ยแล้ว สาวๆไปไหนกันหมดอ่ะยังไม่มาเหรอ
สงสัยยังแต่งตัวไม่เสร็จมั้ง
สายแล้ว คนเยอะตั้งนานแล้วนะ
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
เจ๊มะลิ พาสาวๆมาจากไหนครับเนี่ย
น้องเสสิน้องเพียงดาวหมุนนิดนึงนิดนึง จากค่ายนารีนาจัดส่งมานะสิคะ
เพียงดาวพี่แห้วอ่ะจำเกือบแทบไม่ได้เนี่ย
จำไม่ได้ว่าอะไรคะ
ก็จำไม่ได้ว่าเป็นนักเรียนที่หน้ากลมๆเหมือนซาลาเปาวิ่งกินไอติมที่โรงเรียนสิครับ
โอ้ยแซวเธอหน้ากลมเหมือนซาลาเปาอ่ะแล้วพวกพี่ๆจะแซวสาสีว่าอะไรคะ
อุ้ย ไม่ได้แซวสักนิดเลยนะจ๊ะ พี่กำลังจะบอกศศิว่าวันนี้ ศศิแต่งตัวถือว่าสวยจัดมากๆเลยจ้ะ
สวยจัดเลย
จัดว่าแย่จ้ะ
น้ำมะเลดูดิคะ พูดอย่างนี้ได้ยังไงเรากับสาสีอะนะอุตส่าห์แต่งตัว
โอ้ยล้อเล่นล้อเล่นนะจ๊ะสวยจริงๆจ้ะสวยสวยจ้ะ
แหมเนียนเลยนะเพื่อนเรา เจ๊ว่าแต่นูดีอยู่ไหนครับ
นูดีเอ๊ะนูดีนั่นนี่เอ้านูดีน้องนูดีมาเถอะจ้าไม่ต้องอายมาแล้ว